รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเช่นเคยนะครับในรายการยอดเชฟไทยครับวันเสาร์แบบนี้เนี่ยตอนเช้าๆท่านผู้ชมครับในช่วงที่พอเหมาะเวลาดีที่จะต้องเตรียมอาหารพอดีสำหรับไม่มื้อกลางวันก็มื้อเย็นแบบนี้นะครับก่อนที่จะถึงวันพืชมงคลแบบนี้ผมเตรียม2เมนูมาฝากท่านผู้ชมครับซึ่ง1เมนูเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่อยู่ ในนา ซึ่งท่านผู้ชมครับคำว่าในนาของผมเนี่ยปลูกข้าวแต่ว่าในช่วงนี้นาของผมเนี่ยผมปลูกข้าวโพดซึ่งได้ฝักดีเลยครับเดี๋ยวเราทำหนึ่งเมนูครับเป็นข้าวโพดคลุกซึ่งเป็นอาหารโบราณเป็นขนมโบราณนี่แหละครับที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้ลองเอาไปทำดูกันนะครับแล้วเดี๋ยวอีกหนึ่งเมนูเนี่ยก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำนึ่งกับเต้าหู้ซึ่งก็มีเทคนิคการนึ่งอย่างละเอียดเลยครับที่จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ทำกุ้งอย่างอร่อยทีเดียวท่านผู้ชมครับ2เมนูครับก่อนวันพืชมงคลแบบนี้ผมนำมาฝากท่านผู้ชมแต่ว่าท่านผู้ชมครับเราไปดูนาข้าวโพดผมก่อนครับไม่ใช่นาข้าวครับนาข้าวโพดเพราะว่าข้าวโพดผมเนี่ยกำลังสุกดีเลยหนึ่งเมนูครับเดี๋ยวตามผมไปในนาเลยครับ ท่านผู้ชมครับผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ในสวนข้าวโพดของผมครับซึ่งปลูกมาได้สัก2 เดือนแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ออกฝักซึ่งผมมีแบ่งข้าวโพดเป็นข้าวโพดสีม่วงกับข้าวโพดหวานอยู่ทางนู้นครับสูงกว่าท่วมหัวผมเลยไม่รู้เป็นอะไรปีนี้ข้าวโพดแบบสุดยอดสูงมากๆเลยแต่ว่าท่านผู้ชมครับไหนๆมาไล่ข้าวโพดแบบนี้แล้วผมก็อยากจะทำหนึ่งเมนูที่เป็นเมนูของข้าวโพดแต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปเลือกกันข้างในครับว่าฝักไหนเหมาะสำหรับทำเมนูของวันนี้กันครับตามผมมาดูครับ ท่านผู้ชมครับนี่แหละผมได้ฝักที่น่าที่จะทำอาหารได้แล้วครับหนึ่งฝัก นี่ ผมลองแกะดูเลยครับ ว่าจะใช้ได้ไหม โอ้นี่ท่านผู้ชมครับพอได้พอได้ครับสำหรับเมนูของเราเดี๋ยวเราจะเอาไปทำหนึ่งเมนูครับเป็นข้าวโพดคลุกครับ สีแดงก็ไกลแล้วเหมือนกันแต่ก็ต้องรออีกนิดนึง ท่านผู้ชมครับ ข้าวโพดที่ผมเด็ดมาเมื่อกี้นี้ในสวนเนี่ยแหละครับข้างหลังผมเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นข้าวโพดสีแดงแบบนี้นะครับแต่ตอนนี้แกะมาแล้วเขายังอ่อนหน่อยฝั่งนู้นก็เป็นข้าวโพดที่เป็นฝักสีเหลืองแบบนี้เป็นข้าวโพดสวิส แต่ว่ามันยังไม่จัดเท่าไหร่ ซึ่งไม่จัดในที่นี้ก็คือยังแก่ไม่มากเราเด็ดออกมาเนี่ยเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าอันนี้ประมาณอีก2 อาทิตย์ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าท่านผู้ชมแบบนี้เนี่ยที่เม็ดเต็มนะครับอ่อนแบบเม็ดเต็มแบบนี้เนี่ยเอาไปทำนมข้าวโพดเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับส่วน สี แดงหรือสีม่วงของผมเนี่ยเป็นข้าวโพดพันธุ์ที่เป็นสีแบบนี้โดยเฉพาะจะเห็นว่าเขาเริ่มจากสีขาวมาก่อนแล้วพอยิ่งแก่ก็ยิ่งเปลี่ยนสีเป็นสีม่วงๆไปเรื่อยๆครับพอเราทิ้งไว้อีก2 อาทิตย์เนี่ยขนข้าวโพดเขาก็จะเหี่ยวลงสีก็จะเต็มเป็นสี ม่วงคล้ำมากกว่านี้นะครับแล้วตัวเมล็ดก็จะแน่นมากขึ้นอีก2 สัปดาห์ใช้ได้ดีเลยครับแต่ว่าผมมีเตรียมไว้แล้วครับคือ ข้าวโพดสวิสที่ต้มสุกแล้วกับข้าวโพดข้าวเหนียว ที่วันนี้เราจะทำ1เมนูจากข้าวโพดกันนะครับท่านผู้ชมครับเวลาเราได้ข้าวโพดมาแล้วเนี่ย เราอย่าไปเปิดเขาออกมาเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็นแบบดิบๆเราควรจะเก็บเขาไว้ทั้งเปลือกนะครับจะได้อยู่นานแล้วถ้าเก็บทั้งเปลือกแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นยิ่งอยู่ได้นานมากขึ้นนะครับแต่อย่าไปเปิดออกเป็นแบบนี้แล้วก็อยู่ในตู้เย็นอย่างนี้อยู่ได้แป๊บเดียวมันก็จะเขาเรียกว่าไม่มีความชื้นคุมเขาอยู่ความชื้นก็ถูกระเหยออกจากเมล็ดก็จะทำให้เหนียวแล้วก็แห้งลงไปแต่ถ้าสมมุติว่าเราอยากที่จะได้มาแล้ว แบบนี้ซื้อจากตลาดแบบนี้มาเนี่ย แล้วเก็บเนี่ยก็เรียกว่าพยายามหาความชื้นอาจจะเป็นใบตองอาจจะเป็นเรียกอะไรความเย็น4 องศานะครับเก็บเอาไว้ก็จะได้นานที่สุดถ้าซื้อเลือกซื้อแบบที่ติดเปลือกดีกว่านะครับผมมีตัวอย่างครับอันนี้เวลาเรามีทั้งฝักแบบนี้เนี่ยเราจะเปิดหมดอย่างนี้นะครับเปิดหมดอย่างนี้เหมือนกับเราเสียความชื้นเก็บไม่ได้นานให้เก็บทั้งเนี่ยแหละครับขนของเขา แล้วก็เวลาเราดูเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยขอดูหน่อยแทรกดู นะครับเปิดแบบนี้เราก็ลูบดูก็ได้แล้วครับ ว่าข้างในเนี่ยเม็ดที่เราสัมผัสเนี่ยมันเต็มไหมแล้วก็เก็บเอาไว้แบบนี้นะครับอย่าเปิดออกมาอย่างนี้เดี๋ยวแห้งแล้วก็เสียง่าย เก็บทั้งฝักแบบนี้นะครับแล้วเข้าตู้เย็นเอาไว้ เราก็อยู่ได้นานทีเดียวครับท่านผู้ชมครับเวลาเราซื้อแบบสุกแบบนี้มาจากตลาดแล้วเนี่ยมันก็จะเสียยากละข้อที่1ข้อที่2คือเวลาเราเก็บเนี่ยเก็บอยู่ในตู้เย็นเนี่ยให้เก็บถุงพลาสติกนะครับปิดแล้วไว้ในตู้เย็นเวลาจะทานทิ้งก็เอามาอุ่นแล้วก็ทานได้ก็อยู่ได้หลายวันทีเดียวครับบางทีเนี่ยข้าวโพดหวานแบบนี้เนี่ยข้าวโพดสวิสหวานอย่างเงี้ยเขาก็เอาไปเสิร์ฟแบบย่างเหมือนกันดังนั้นย่างแบบแกะออกมาแล้วแบบนี้ต้มสุกแล้วแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆแล้วก็เอาไปย่างอันนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าท่านผู้ชมจะให้ดีที่สุดเนี่ยคือเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็เยื่อขนนี้ออกแล้วก็ย่างครับไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเลยแกะออกมาเนี่ยจะหอมมากๆนะครับแล้วก็ค่อยมาชุบน้ำเกลือถ้าเป็นแบบนี้ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่ต้มลงไปเลยนะครับต้มเดือดอย่างเดียวแต่ว่าท่านผู้ชมต้มข้าวโพดสวิสเนี่ยเหลืองๆแบบนี้ต้มสีก็จะออกสีเหลืองแต่ว่าข้าวโพดสีม่วงแบบนี้เนี่ยเวลาต้มเนี่ยน้ำก็จะเปลี่ยนสีให้คือสีของข้าวโพดเนี่ยจะหลุดออกสีม่วงเต็มๆเนี่ยก็จะน้อยลงดังนั้นการที่จะทำให้สุกโดยการต้มกับข้าวโพดสีม่วงแบบนี้เปลี่ยนเป็นการนึ่งดีกว่านะครับเพราะว่านึ่งเนี่ยจะทำให้สีเนี่ยของสีม่วงเนี่ยยังคงอยู่ไว้ในฝักแต่ถ้าต้มสีหายหมดครับไปอยู่ในน้ำหมดก็เลือกทำเอาดูนะครับว่าจะชอบแบบไหนนะครับข้าวโพดสวิตที่เป็นข้าวโพดหวานแบบนี้ เนื้อไม่เหนียวมากแล้วก็เนื้อสัมผัสแบบนุ่มทานง่ายๆสบายๆแต่ข้าวโพดข้าวเหนียวแบบนี้เนี่ยเนื้อจะกระด้างหนึบๆนะครับเด้งๆ ส่วนข้าวโพดม่วงแบบนี้ก็จะเป็นเนื้อสัมผัสที่ลูกครึ่งครับเป็นข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าก็คือสวิสกับข้าวเหนียวเนี่ยผสมกันก็มีหนึบๆบ้างแต่ไม่หนึบเหมือนกับข้าวเหนียวเลยเอาละครับท่านผู้ชมถ้าสมมติผมบอกอย่างนี้นะครับถ้าสมมติว่าเรามีฝักข้าวโพดแบบนี้แล้วเนี่ย แล้วเราไปย่างเสร็จแล้วนะครับแกะออกมาแบบนี้นะ แกะเสร็จแล้วเนี่ยย่างให้สุกนะครับแล้วก็มะนาวทาแล้วก็พริกป่นโรยๆแล้วกินครับอร่อยมากๆเอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาชมกันว่าผมจะเอาข้าวโพดทำเมนูอะไรกันครับติดตามชมดูครับ